สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บต้น ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ หรือเรียกว่าต้น garlic mustard ไปดูก่อน <coughs> ในสวนเราพอมีไหม แต่เราจะไปขอเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเยอะเลย ดูก่อน ของเราไม่มีค่ะ มีแต่ผักชีใบเลื่อย ไม่ค่ะผักชีล้อม พูดผิด เนี่ยต้นผักชีล้อม โอเค เราไป ขอ <coughs> เก็บ ในสวนเพื่อนบ้านกัน ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเฮามาเก็บแล้วขออันเพื่อนบ้านแล้วเนาะ <laughs> บ้านเฮาอยู่ทางพูนนี่บ้านเฮา บ้านข่อยเด้อค่ะนี่หลังนี้อันนี้บ้านเพื่อนบ้านจ้ะ เพิ่นบอกว่าเก็บไปโลดเพิ่นว่า เบิ่งยอดอวบๆเนาะ เบิ่งยอดอวบๆ เบิ่งนี่ เก็บก่อนเอาไปดองเนาะดองกินแห้งแซ่บ เอาไปทั้งดองผัดน้ำมันหอย ลวกแจ่วป่น แซ่บหลาย กรอบๆเนาะโอ้ยเบิ่งยอดแหม เก็บก่อนเก็บก่อน จ้ะ เบิ่งพุ่นน่ะขึ้นเต็มเลยเบิ่งน่ะ ปีที่แล้วเนาะพูดอันมองนี่เนาะเต็มเบิด ปีนี้มัน ขึ้นน้อยเว้ย ปีที่แล้วขึ้นหลายกว่านี้ ทางพุ่นก็มีแต่ก่อนปีที่แล้วปีนี้บ่ทันได้ขึ้นมั้งหรือว่าจั่งใด หรือว่ามันเบิดแนวมันเดี๋ยวเก็บก่อนจ้ะ เบิ่งแหมเอ้ยสะออนบ่ยอดอวบๆนั่นน่ะ เก็บก่อนเด้อจ้ะนะ เห็นบ่หมู่เจ้ายอดเขา เอ้ยยอดอวบๆเห็นบ่จ้ะ เด็ดก่อนนี่ได้ยินเสียงแปะเด้อ เฮ้ยเด็ดม่วนคือหยังนี่เสียงมันกรอบดังแปะแปะเบิ่งน่ะ เนี่ย มันไปดองเนาะแซ่บกว่าผักเสี้ยนบ้านเฮาเด้ มันกรอบเนาะ เบิ่งนี่ เอ้ยเบิ่ง เอ้ยไปคือได้กระสอบหนึ่งเลยเบิ่งนี่ เบิ่งนี่เอ้ย เก็บเบิดนี่ล่ะค่ะนี่กองนี่เก็บเบิดโลดเอาไปดองไว้กินจ้า เก็บแล้วล่ะค่ะ นี่ให้เบิ่งยอดเด้อจ้ะ นี่เนาะ ยอดอวบๆ เว้ย เบิ่ง เบิ่งเอาแต่ยอดเด้อ อย่าเบิ่งเอาเล็บ <laughs> เบิ่งเห็นบ่จ้ะ โอ้ย เก็บแล้วเห็นบ่ <laughs> บา แบนเรียบ นี่จ้ะ ที่ได้ นี่เลย เบิ่ง เอ้ย ตาแซ่บหลายเบิ่ง เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่นะ นี่แหละค่ะที่เขาเอิ้น กาลิกมัสตาร์ด หรือว่าผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ เบิ่งนี่ต้นอวบๆ เบิ่งนี่ หักดังแปะแปะ เอาไปจิ้ม ลวกจิ้ม เอาไปลวกแล้วจิ้มน้ำพริก แล้วก็เฮ็ดผักดอง ผักส้ม ดองผักส้ม คือมันรสชาติมันสิเป็นคล้ายผักเสี้ยนนะจ๊ะ แต่มันสิแซ่บกว่า มันกรอบกว่า ประโยชน์หลายคักเด้อค่ะนี่ นี่แหละจ้ะ ผักจากธรรมชาติตามฤดูเนาะ ตอนนี้ผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็อันหยัง หยังกะ วาวกาลิก กระเทียมป่าจ้ะ กำลังออกหลาย นี่เลย นี่เลยจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ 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 เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาไปล้าง แล้วก็สิลวกจิ้มน้ำพริกเอาดอกมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดส้ม คั้นส้ม แล้วก็แบ่งหมู่ไปนำ เบิ่งนี่ เฮ้ย ได้หลาย ปีที่แล้วเด้อค่ะ โพนนี่เนาะ เต็มขึ้นเต็มเบิด ก็เก็บเอาไปได้เป็นถุงกระสอบอย่างบักหลาย บัดตะนี้ปีนี้ขึ้นมาหน่อยนึง สงสัยอัน ตอนมันสิเป็นดอกเฮามาหักมันออกเบิดเนาะ ทีนี้มันก็เลยมีดอกสืบพันธุ์ได้หน่อยนึง เก็บหม่องนี้บ่ต้องย้านค่ะ เพราะว่าบ่มีหมาค่ะ บ้านนี้บ่มีหมา อีกอย่างมันก็เป็นเนินเนาะ เป็นเนินสูง มันขึ้นหลายค่ะ ขึ้นเหมือนกับวัชพืชอย่างหนึ่งแหละค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเก็บเบิ่งแน่เนาะว่าหม่องใดพอเก็บได้ คันว่าไปเก็บเอาริมทางจั่งซี้ก็ระวังแหน่ เพราะว่าฝรั่งเขาสิเอาหมาไปย่างจั่งซี้ หมามันก็สิเยี่ยวใส่เนาะ แต่อันนี้ปลอดภัยค่ะ หม่องนี้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ บ้านนี้บ่มีหมา เพื่อนบ้านเขาบ่มีหมา และอีกอย่างหม่องที่มันขึ้นตอนนี้ หม่องนี้มันก็ขึ้นเป็นหม่องเนินเนาะ ดินเนินกองสูง โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวใส่ถุงก่อน กลับบ้านละ <laughs> ตอนนี้ก็สิ 1 ทุ่มละ <laughs> จ้า นี่ได้จ้ะ ได้มาแล้วค่ะ จะเอามาล้างเนาะ ฮอดบ้านเฮาแล้ว <laughs> ได้หลายอยู่นี่ เดี๋ยวสิแบ่งหมู่พวกไปนำค่ะ เบิ่งจ้ะ